สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง YeeChannel นะครับ วันนี้เนื่องในโอกาสคล้ายวันเกิดของกระผมนะครับ ตอนนี้เราได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมาซื้อของเพื่อจะกลับเข้าบ้านไปทำงานวันเกิดของกระผมนะครับ ก่อนเพื่อนๆจะรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปฉลองพร้อมกันเลยนะครับ ไปกันเลย ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมลงมือทำ หมูกระทะ ไว้ต้อนรับแขกกันก่อนนะครับ ไปกันเลย นี่ก็คือ ของที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้นะครับ ก็ได้มา เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือจัดสถานที่เตรียมของไว้รอ คน มา งานเกิดนะครับ ไปกันต่อ วันนี้พ่อก็เป็นคนลงมือก่อเตาเองเลยนะครับ เนื่องจากเจ้าภาพ ยุ่งอยู่คนเดียวนะครับ กลัวจะก่อ หรือว่าทำให้เสร็จไม่ทันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้จัดเตรียมสถานที่ไว้พร้อมนั่งรับประทานหมูกระทะ ที่เราได้ออกไปซื้อกันมานะครับ ฉลองวันเกิดครบรอบ สามสิบสาม ปีนะครับ เดี๋ยวเรามา กินหมูกระทะฉลองพร้อมกันเลยนะครับ ไปกันเลย แขกที่มาร่วมงานก็ไม่มีใครที่ไหนนะครับ มีแต่พ่อแม่พี่น้อง ครอบครัวเล็กๆนะครับ Happy Birthday นะครับตัวเอง ขอให้มีความสุขมากๆ ปีนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ เราก็มา รอนั่งกินไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงเวลาเซอร์ไพรส์นะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า ฝากเพื่อนๆ คอยให้กำลังใจด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัว Happy Birthday เป่าเค้กไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
อวยพรให้ยังไง
เอาพ่อขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็ง
อ้าวหั่นเลย
หั่นยังไง
หั่นเลยหั่นแจกเลย
หั่นไม่เป็น
จุกมาหั่นนี่
นี่เหรอตรงบอลมีเหรอ
เป็นยังไงกันบ้างครับ เราก็ได้เป่าเค้ก Happy Birthday กันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิป เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เอาใครเอา
สวัสดีครับ